การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุด ปราจีนบุรีศรีรัตนโกสินทร์ เป็นการแสดงภายใต้โครงการการออกแบบงานนาฏกรรมเพื่อส่งเสริมการรับรู้อัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรี โดยได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดนี้นำเสนออัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นำเสนอภาพบรรยากาศความทรงจำของตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สถาปัตยกรรมแห่งความจงรักภักดีของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร อดีตเจ้าเมืองพระตะบองที่มิยอมตกอยู่ใต้อานัตการปกครองของฝรั่งเศส โดยเลือกที่จะละทิ้งเมืองพระตะบอง อพยพผู้คนกลับมาอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในแผ่นดินสยาม ณ เมืองปราจีนบุรี และการส่งต่อความจงรักภักดีภายในสายตระกูลอภัยวงศ์ผ่านสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา พระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรให้กับจังหวัดปราจีนบุรี ได้สร้างเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร และเชิดชูภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทย ของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปราจีนบุรี ขอเชิญทุกท่านรับชมครับ
ครั้นพระจุลจอมเกล้าพิภพแห่ง สว่างแล้วปกประชามหาศาล เจ้าพระยาอภัยภูเบศรอภิบาล นำพ้นผ่านภัยฝรั่ง แผ่นดิน ด้วยปรีชาเจ้าคุณนำหนุนเมือง ให้ปราจีนรุ่งเรืองเฟื่องทรัพย์สิน เกียรติสกุลอภัยวงศ์คงแผ่นดิน สนองบาทพระภูมินทร์จักรีวงศ์ สมเด็จ พระนางเจ้าสุวัฒนา เคียง จักรา มงกุฎเกล้า ทักสูงส่ง เจ้า ฟ้าหญิง เพชรรัตน์เรืองดำรง อภัยวงศ์คู่สยาม เอ่ยนามระบือ คุณูปการสารสืบเกษมสันต์ชาวปราจีนอภิวันมันนับถือ โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยได้เลื่องลือกระชอนชื่ออภัยภูเบศรวิเศษนะ